คำถามก็คือว่าอะไรจริงๆมันคือสิ่งสำคัญของ ไอ ที นะครับในมุมมองของ องค์กร ในมุมมองของ User แล้วก็ในมุมมองของลูกค้า ไม่ใช่มุมมองของเราที่เป็นคน ไอ ที นะครับแต่มุมมองของผู้ใช้นะครับเราจะเห็นร้อยทั้งร้อยนะครับในมุมมองขององค์กรของ User เนี่ยภาพที่เขามองเข้ามาใน ไอ ที เนี่ยนะครับก็คือเรื่องของเขาต้องสามารถใช้งานแอปพลิเคชันได้นะครับเขาจะต้องสามารถเข้าถึงข้อมูล เพื่อเอาไปประกอบนะครับการทำงานนะครับเอาไปใช้ในการดำเนินธุรกิจนะครับเขาสนใจสองเรื่องนี้เป็นเรื่องหลักสำหรับ ไอ ที ถูกไหมครับเรื่องที่สามนะครับคือใช้แล้วทำยังไงให้มันมีเสถียรภาพที่ดีไม่ใช่ใช้ไม่ใช่ใช้ไปอยู่อ่ะเครื่องใช้งานไม่ได้ระบบดาวนะข้อมูลสูญหายแบบนี้เป็นต้นนะครับฉะนั้นเขาสนใจเรื่องถัดไปก็คือเมื่อมีแอปมี Data เขาใช้แล้วต้องมีเสถียรภาพที่ดีนะครับมีความปลอดภัยที่สูงนะครับและที่สำคัญสำหรับองค์กรร้อยทั้งร้อยก็คือต้นทุนที่มันมันดีคุ้มค่านะครับประหยัดได้ด้วยเหมือนกันนะนี่ก็จะเห็นว่ามุมมองของคนที่เขามองเขาเข้ามาใช้งาน ไอ ที ของเราที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยเขาอยู่ในรากฐานของมุมมองแบบนี้นะครับแต่เวลาเราพูดถึงคำว่า Infrastructure เนี่ยนะครับ มาดูภาพนี้กันนะครับพูดถึงแค่พื้นฐานของคำว่า ไอ ที Infrastructure นะครับที่เราเอาแอปพลิเคชันเอา Data ของเรามาวางเอาไว้เนี่ยนะครับมันต้องมีพื้นฐานอะไรบ้างอะนะครับเรื่องหลักๆก็คือเราต้องมีฮาร์ดแวร์นะฮาร์ดแวร์ก็ประกอบไปด้วย SERVER ประกอบไปด้วย Storage นะครับเราต้องมีเรื่องของ Virtualization Option ของ Virtualization เยอะแยะมากมายเลยเพื่อสร้าง Virtual Machine ขึ้นมานะครับเดี๋ยวนี้หลายองค์กรเริ่มไปในรูปแบบที่เป็นคอนเทนเนอร์อย่างเช่นการนำ Kubernetes เข้ามาใช้งานนะครับมีเท่านี้ยังไม่พอถูกไหมเราก็ต้องมีพื้นฐานอย่างเช่นการทำ Data Protection การทำ Disaster Recovery แล้วก็ Solution ในการที่จะบริหารจัดการนะครับอุปกรณ์แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือที่กล่าวมาเนี่ยนะครับ ให้เบ็ดให้มันสามารถที่จะเอ่อเราดูแลจัดการมันได้อย่าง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 เป็นอย่างดีนะครับ